แถวนี้มีแต่เพื่อนนักเรียนทั้งนั้นเลยนี่นา อืม งั้นวันนี้พักวันหนึ่งก็ได้ แต่พรุ่งนี้เธอต้องทำโจทย์ให้หมดนะ โอเคค่ะ หนีได้วันหนึ่งก็ยังดี อุ้ย ว้าว ซูเซอร์ชุดลงอีกแล้ว เท่มากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะดูเขากี่ครั้ง ฉันว่าเวลาซูเซอร์เล่นบาสนี่เท่ที่สุดแล้วล่ะ เวลาเขาอยู่ในสนามเหมือนเขามีออร่าในตัวเลยอ่ะ พักครึ่ง ซูฉือ มาที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยสิ เจ้านี้ก็หึงฉันอีกแล้วเหรือเนี่ย ใกล้จะสอบเข้ามหาลัยแล้ว ซูฉือเลยติวให้ฉันอย่างหนัก ซูเสอก็เลยอดเป็น ซูสือชั่วคราว แต่ฉันให้ความลับนี้ถูกเปิดเผยไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะซวยแน่นอน เดี๋ยวฉันมานะ อืม ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า สู้ นี่ซูสือมันจงใจพาเธอมาดูฉันแข่งที่นี่งั้นเหรอ ฉันอยากดูนายแข่งนี้นะ แค่นี้ยังหล่อไม่พออีกเหรอ ต้องแบบนี้สิ อันนี้ฉันให้นายนะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรฉันออกไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาซะก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ นายบ้าไปแล้วเหรอ ไม่มีคนเข้าออกตลอดนะ อืม ก็ยังไม่มีคนเข้ามานี่นะ ฮาวฮาว ฉันให้เวลาเธอ กับ สู้สือเยอะไปแล้วนะ ให้พวกเธอได้เดทกันมากพอแล้วนี่นา แต่ฉันอยากให้เขาช่วยทำให้คะแนนเธอดีขึ้นก็เลยต้องทำแบบเนี้ย เพื่อที่เธอจะได้สอบเข้ามหาลัยได้ ฉันอดทนจะไม่รบกวนพวกเธอ อดทนจนปวดใจ เพราะฉะนั้นเธอต้องตั้งใจเรียนนะ อย่าคิดว่าจะหนีไปจากพวกเราเลย ฉันจะหนีไปจากพวกนายทำไมเล่า เกิดว่าเราได้เรียนมหาลัยเดียวกัน งั้นรอเราเรียนจบ ฉันจะแต่งงานกับเธอ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกัน ฉันจะมั่นเธอไว้เลย นี่ไม่รังแกฉันเกินไปหน่อยหรือ ฉันไม่ได้อยากเรียนมหาลัยเดียวกับพวกนายนี่นะ แต่ถ้าสอบไม่ติดก็ต้อง โดนมั่นเหรอเนี่ย